สวัสดีเด้อสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุทุกคนเด้อ มื้อนี้วันเกิดอ้ายสุขพี่น้องเฮาก็มาเฮ็ดอันนั้นแกงกระปุ่นอยู่เฮือนแล้วเนาะ มากับน้องปลานะคะ
สวัสดีพี่น้อง
กล่องกูค้าเนาะ อืมชี้มือไปทำแหมงมานี่
อืมฝีมือไผแต่น้ำกันเด้อ
เจ้าอะไรเหตุ
เจ้าเป็นคนปรุงหั่นติ
ไอ้กู บ่แซ่บบ่บาตีกูเนาะ
บอกข่อยเป็นมือซื่อ
เออกะซีมน้ำกัน
เสียบอยู่ดอกกระซีบน้ำกัน
ผู้พ่อยังกะใส่
อืม
ใส่ปลาบ่นี่
อ้า
ใส่ปลา
ปลาหมอใหญ่นั้นหมอใหญ่อีดีเนาะ สัมบุญบ้าน
หมอใหญ่บ่พ่อเดี๋ยวเนาะทำนี้เนาะขุนอยู่ดอกเนาะ
เออ คุณ
ว่าทำบุญบาทจะได้ยายไว้ขอบครัว
เออสีมือเฮ็ดคักๆเด้อ
ใช่ไหม
ยายเป็นกิน
เฮ็ดคักๆบุญบ้านข่อยหมอใหญ่ส่ำนี้แหละเอ้ยใหญ่กว่านี้แหละ
ยายได้ขอบคุณ
น้อยหนึ่ง
หมอซ้ำนี่ได้เงินสิ
บ่
เพื่อนกูหมอใหญ่กว่านี้น้อยหนึ่ง
ไม่เกสุด
หมอซ้ำนี่แหละ เบิดเตี้ย
เบิร์ดหอตอนแรกสับ
เดือ
อืมหมอต้นเล็ก
บ่ได้ชนน้ำคั่วสนะบางคน
เขาว่าปีนี้เขาว่าปีนี้บ้านเขาก็สิมีบุญบ้านเลยแม่นบ่เขาไปร่วมกันดิเขาว่าสิเอาไกลๆสงกรานต์อีก
น้องมาเขาก็ให้
เอ้า
บ้านนอกก็ไก่สงกรานตลอด
อีกไปกับขาดไปเฮ้ย
อืม
ก็ถามคนมาในไทยเนาะปลา บ้านเนาะเนาะ
ไก่สงกรานต์เอาวันที่สิบเอ็ดสิบสองใครดีเนาะ
แบบเอื้อเนาะมาแต่ไทยนะ
น้ำมันเหี้ยเลย
ลูกหลานมาแต่ไทย
โอ้ย ลืมอันนั้นตองปลาแดกลูก
คือมันเนี่ยขอ
อ่า เป็นยานเฮาเฮ็ดบ่แซ่บ
มันก็จะแดนไว้และอ่าถ่ายคลิป
ไปบัดเดียวเนาะ
สลายตา
ข่อยเองข่อยยังไล่ตาเวลาเขาตัดคลิป
ไม่ว่าหัวมันอะไร
ปรับปรุงตี
ยาอะไรกิบ
โอ้ยว่าตัวเองไล่ตา
ปิดปั๊บบัดเดียว
จริงก็ไล่ตา
เขาเอากระเข่งตัวนี้แล้วมาใส่นะคะ
เออใช่เลย
ข่อยอยากกินหมักกะทันทักตักให้ข่อย
กินเหรอ
อุ้ยกระดำหมวกออกสี
เออมันออกสีใส่กันกับกระหลำขาวนะคะ
อุ้ยกระดำคือคือดอกอัญชันเห็นไหม
สีหนามันงามนะป่ะ
ออกสีเนาะ
นี่แม่คือเขาใส่ยายา
ออกสีแต่ว่า
ใบตองแบบโบราณเนาะ
คือดอกอัญชัน
ก็ออกสีแต่ว่า
อันเด็กคือน้ำดอกอัญชันนี่เลย
เขาปลูกใส่ดอกอัญชันมาจ้ะ
ป้าสีมือมันทำแมงเด้อพี่น้องเราปรุงเด้อ
เห็นแล้วมันบ่นัวเอาอันนี้ลงใหม่
เจ้าครัวกับปลาแดกใส่กับครัวกะปินั่นอยู่บ่
บ่ บ่มีกะปิ
เด็กกะปีค่ะ
ใส่
ไม่ใส่ก็ได้
กินข้าว
มันบ่ได้เลย
อืมกะปิตัวนี้มันบ่
บ่ได้แสบท้อง
พูดในสิเพื่อ
นี่
นะ
เป็นนัวลง
อืมใช้ได้แสบได้นะพี่น้อง
กูไม่แจ้งหนูซึกว่าแสบท้องกินข้าว เจ้าเช็คตัวเนี่ย
จ้า
โอ้ว่าอันนี้เราก็พอบอกมา
มาเถอะ
มึงก็มาปลุกพ่อมึงฉลาด
มาแต่ใส่
ตัวน้อยๆนี่นะ
ใช่เลยตื่นบ่คะ
เออ <laughs>
คอยว่าเราตื่นไปถึง
อืมกินข้าว
ซีม
กูดูอันนี้เอามาอันนั้นเลย อีกลองเลย อันนี้เอามาตัว
นั่นน่ะ
หนามันสิหน่อยหน่อย
อู้ขุนดีเนาะ
หุ่นอยู่บ่
จะใส่เบิดบ่ก่อนเด้อ
อืมใส่เบิดเลย
ตุขอเอามาอ่ะจะใส่บ่
เออใส่เบิดเลย
กะปิอยู่เนาะ
ห้องหมอบักใหญ่นะ หุ่นอยู่ดอกเนาะสำนี้เนาะ
ของมีกะปิยาสุ
อืมคุณนะ
มาปลาร้า
ย่างนะ
คุณเลือก นี่นะ
มากะปิโอ้โห
ที่เมืองค่ะ
บอกว่ามักมักต้องคอยแก่น้ำยาป่า
รสชาติ
มากมากอีก เฮ็ดน้ำแกงเปิดแกงเมียยังก็ใจเดือดมะขามแล้วก็มากมาก กูผัดมากมาก
กูมักเขา
แม่ไปแม่ไป
เตียบ กูมักเขา
เออ มันมาเขาแซ่บ
มาใครมาเขา
เออพอดีล่ะ
ตัวมันดองทำมะขาม
เออ
ดองแซ่บครับ
แซ่บเลยนะไม่สมัย
เอาตัวลองแซ่บซ้ำลองมะขาม
แซ่บบ่
ว่า
เออมันเป็นใส่ข้าวปุ้นท่านได้ใส่น้ำหนา
อย่าเป็นคนที่บ่อยากมี บ่อยากเป็นคนที่บอกว่าโสดตลอดเวลาแต่บ่ตอบแต่ไป
มึงมาไพ่นี่คุณมามึงมาไพ่นี่คุณมา
ว้าวยอกอีตีบ่แม่นสิมีคนแชทมาหากูจักเทื่อ
บัว
เบาเด่นซะเทื่อ
บัวอยากว่าอะไรตอบแค่ไปแน่
ดิกูลงเรียบร้อยเลย
มาวันนี้เฮาสิใส่น้ำหนาเด้อพี่น้อง
ท้องมาดิ
หอมหอมน้ำหนาขัวรวยซี่มือไม่ทำไม
หนาเวลาสันบางมันเสียเลย
อืม
แต่แซ่บบ่
อืมมันจะแซ่บอีดีอีดอ
เด้อมากินเด้อพี่น้องเด้อ
มาเด้อพี่น้องมากินกระปุ่นบ้านเกิดไอ้ซุกเด้อ
วันเกิดบ่าวสุกเด้อ
มา
สุขสันต์วันเกิดมา
มาหาเจ้าบุญบ้าน กินมันเกิดมา
มากินวันเกิด
แต่กี้อยากกินข้าวปุ้นนี่ต้องทาบุญบ้านเด้อเด้อ
เออ
มามื้อนี้วันเกิดไอ้ซุกเขาสิถามความในใจน้องตีบเนาะ
แม่น
ใช่ไง
อ่ามื้อนี้วันเกิดไอ้ซุกจะสิอยากผากอยากบอกหยังจะคิดอีหยังในใจแต่ละเทื่อที่เจ้าอันนี้มา เจ้ารู้สึกจังไดที่เจ้าอยู่กับเรามาตลอดนานเจ้าก็บอกในมื้อนี้เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันเกิดเราเป็นวันที่ดี
คิดในใจเหรอ เขารู้สึกดีขึ้นชีวิตดีขึ้นหลายพี่น้องเอ้ยเลยไปใช้กับเลย <laughs> อยากไปใช้กันเลยไป
ตอบเพื่อความอยู่รอดได้จริงจัง
<laughs> เอาความจริงจัง
อืมเอาเอามา
ก็มีเงินมีคำใส่มีของตัวเองแบบหาเป็นนะนะเพราะว่ามีระบางซุกเป็นคนปั่นเฮาขึ้นมาเฮ็ดช่องให้พวกเฮาอะนะพี่น้อง แล้วก็จักหาเอง <laughs> ตั้งใจถ่ายคลิป <laughs> แล้วก็ถือแล้วว่าสู้กันนะเออบางทีก็หายแน่ยามมาฟังความมันก็หายนะพี่น้อง
หืม มันบางที่หายคู่มือ ใส่ยังหาย
เออก็แบบ
ปากร้ายแต่จริงใจนะน้องอา
เตือนบอกทุกอย่างเนาะพี่น้องแบบเป็นทั้งโมเป็นทั้งอายว่าซั่นซะเนาะใจเด้อ
อาจจะเคย อาจจะเคยเครียดแล้วอยู่บ่อ่ะ
เคย
เขียนตลอด
บางทีก็ แบบว่าเนาะเข้าแบบสนิทกันได้นะพี่น้อง มันเป็นแบบก็สิว่าจะได้บอกว่าบ่ถือ
เขียนแต่ก็เศร้าเองเนาะพี่น้อง
เวลาจะเครียดไอ้ซุกเคยเหงาอยู่บ่
บอกกูเขียนกูเศร้าเอง เอาเวลามันเขียนเด้
วันว่ามาซุกเครียด
งอละตายยัง
ส่วนชิงเพิ่นก็แยกหายแล้วเวลาเพิ่นเขียน
ถามความรู้สึกยาเบิ่งบัดนี้ติ
เออขอบคุณค่ะโบ
ปีนกล่องไปใส่มันติ ปีนกล่องไปใส่หนังหนามันหา
อ่า
จะกระซึ้งอ่ะดิจะกระซึ้ง
อุ้ยผัว
เฮ้ย
เอ้ย ใส่เนี่ย
ก่อนเอิญหมดจะขอเฮียนเซิร์ชโอ้ย
บ่ จะมายันเสิร์ชเนี่ย
สาธารณรัฐกันติ
อืมอันนั้นเนาะ คิดคำบอกที่มันดูด่ากัน ก็ดีใจนะพี่น้องที่ได้ที่ได้แบบหูจักกับไอ้ซุกเนาะที่จริงดาวเฮาค่ะเฮือนกันเฮือนเคียงกันหูจักกันแต่โดนๆแต่แหละแต่ว่าเซาอาเป็นคนแบบว่าอายกล้องเวลาปินกล่องมาใส่มาได้นี่รู้
มันจะเป็นยังไง
ครั้งแรกต้องจื่อว่าครั้งแรกเข้ามาถ่ายคลิป
แลน
อืม
เข้ามาเฮ็ดหยัง
ฮู้บ่ว่าพี่น้อง
มันมาหลังถั่ว
ก็สิได้ ก็สิได้เขาคลิปกับไอ้ซุกหาเราถ่ายเอาพวกเฮาตลอดแต่เฮาบ่กล้าเข้ากล้องบัดนี้มื้อนั้นเฮามาล้างถ้วยมันดีบ่ได้พี่น้องสิแล่นไปไสก็ยังค่าล้างถ้วยนะก็เลย
เพิ่นเฮ็ดบุญเฮือนเนาะ
เออเข้าก็เข้าซะ
แบบ
แม่น
งานแบบครูบา
ก็เริ่มเริ่มจากนั้นมาไอ้ซุกแล้วก็ชวนมาถ่ายคลิปเด้อซะอาก็มีเงินใส่เป็นของตัวเองนะพี่น้องได้รัดแขวกับเงินเหตุจากการเฮ็ด
มาตักบาตร
YouTube นี่แหละ <laughs> แต่ก็ซื้อกินซื้อยากไปหันไปหนีก็ใช้เงินตัวเองพี่น้องบ่เคยขอพ่อขอแม่จักเทื่อบางเทื่อบางเดือนถ้ามันไหลก็ให้พ่อให้แม่โอ้ยขอบใจเด้อไอ้ซุก
อืม
อ้าวอีดีพี่น้องหักไอ้ซุกแท้
เว้ย
ไปกอดไอ้ซุกดิ
เว้ย
แต่ก็ ที่สำคัญก็อวยพรให้ไอ้ซุกเนาะพี่น้องไปใส่มาใส่ก็เจอแต่คนหักคนแพง
อืม
ลำด้วยหังมีกว่าเก่าหั่นแหละ
สาธุ
แต่ว่าสามีแล้วเนาะพี่น้องไปเกิน
ข่อยเขินมันก็ว่าตีก็บอกบ่ออก
เอาใจใจเองวะฮะ
ออกจากใจขั้นเบาเรื่องอ่า เวลาไอ้ซุกหายได้เฮาก็หน่อยใจอยู่เนาะพี่น้องแต่ว่าบ่ได้เก็บมาเครียดดอกแล้วหน่อยใจเฮาก็เศร้าเอง
ข่อยเขียนในใจข่อย
นี่
เขียนในใจเขียนในใจแล้วว่าเฮาก็คิดว่านะ
อยาก อยากให้กูเศร้าหายอยู่เหรอ
บ่แบบก็หายแต่ยามแบบเฮ็ดผิดหั้นนะคันเฮาบ่ได้เฮ็ดผิดก็บ่ต้องหาย
ความในใจเนาะ
อืม นั่นแหละพี่น้องก็ว่าเท่านี้เนาะฝากถึงไอ้ซุกอยู่ข้างๆรักเสมอ love you Happy New Month
เดี๋ยวสิอยู่ด่าสู้เสมอเสมอ
ก็อย่าลาลาที่แล้ว <laughs> บางทีกูก็ท้อ
เอาความในใจความในใจจะคิดจังได๋ข่อยก็อีตีมา
ก็ธรรมดา
ก็ธรรมดาบ่เตือนบ่
อยู่กับบ่นี้นะกับบ่บางเอ้ยอยู่กับบ่น้านี้กับบ่บาง
อ่ะอ่ะถือกูสิซอย
ธรรมดาเนาะ
ก็ฮักหั่นแหละ
บุ้ยหนูเสือเหรอ
เอ้าให้กูจุ๊บหน้าผากไว้
จุ๊บหรือเปล่าอีตี
มึงก็อยากคิ้วที่บ้านฟ้า
จุ๊บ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 
กอดมันโดด
ลูกกะไปจุ๊บหน้าผากกูสู
ไอ้ซุกบ่ฮัดจะบอกนะว่าเราเคยเขียนพวกเขาบ่เขาเบิ่งออกว่าเวลาเราเขียนเราสิบ่ปาก
คนนับนับถึงนับเถื่อบ่ไร
เออนับถือบ่ได้เวลาเราเขียนเขาเบิ่งออกได้พี่น้องเพิ่นสิบ่ปาก
เวลาเป็นเครียดเพิ่นน่ะ เบิ่งบ่ออกแก้เพิ่นแต่ว่าลงสตอรี่มัน
เวลาเพิ่นเขียนเพิ่นสิบ่ปากเฮายังมาหาเพิ่นก็เป็นบ้าบ่เวลาเขาบอกมึงเป็นบ้าบ่มึงร้อนบ่
อืม
มันเจอดีเองค่ะมีหัวหน้านี่กินหัวใหญ่ๆ
ไอ้ลามันเกลียดนะพี่เนาะ
อืม
sorry มากเลยอ่ะ แน่นอนพี่น้อง จะได้กับทีมงานป่านเดียวกัน
นุ้ย ทีมงานมาเดียวกัน
มียังกระโทรมาเด้อไอ้ซุก
เมื่อกี้นี่โทรกับบ่ฮับอ่ามันติดตีบเนาะ
เอียงกับเธอมาลง
เป็นตายร้ายดีหามโทรหาอีหยาเลย
เอาสู้มาคัดกูโจรปุ่นกูเสียยามาส่วนกูกันตายเลย
อืม แม่น
กูอยากหับซ้ายตอนโทรศัพท์อยู่ในมือโจร
อืม
เอามาหน่อยไปใส่ซะมันเขียว
โอ้ขาเคยไปแต่แสบอันนี้กูจะกินผักอันนี้หลาย
เนาะ จะเสียบคักๆพี่น้องเอ้ย
เอามาซิมบาดนี่ซิมเบิ้ง
เบิ้งเบิ้งเนี่ย
เลือแต่ว่าพักมาซอย
อุ้ยคือเป็นตะเสียบ ไม่ทำไม
แซ่บอยู่บ่
บอเป็นมันเป็นตะเสียบ
นาตอนแดงคักอยู่บ่
เนาะพี่น้องสติเพนซิซีมเนาะ
พอแหละเดี๋ยวไปเสิร์ฟขึ้นเลยดิ
เอาอันนี้
เออ
เปิดน้ำใส่
เออเปิดน้ำสิ เพื่อนก็มีซองแบบตู เอาคนละหารบ่
คนละรสชาติกัน ตัวหนึ่งบูดตัวหนึ่งบ่บ่บูด
ป้าจองไม่ยอมมาขืน ว้าวเป็นตัวเซฟดี
อยากกินข้าว
อีตีบได้กล่องอ้วนอ้วน
กูจอยลงกระแบกอยู่ไทย ถ่ายรูป
มันก็แบบคอยถ่ายมันอ้วน <laughs> เสียจะได้ใส่กล่องสูตร
จางเลือกเขาว่า
นี่แหละจังบ่
จางบอกว่าพอดี
กูว่าออกขัวปลาแดกใส่อีกบ่
จาง ใส่ปลาแดกว่าพอปลาแดก
มันบ่พอปลาแดกเนาะ
อืม
ปรุงอีกปรุงอีกเอ้า
ลวกพักบ่ได้เออยานะ เออเออสวยเด็ก กำลังชิมตอนเด็กก็จะตอน
คนซีมตอนนั้นคือแบบพอดีป่ะ
จางอาเพื่อนกินจางกูกินเค็ม
มันมันใจหมักพริกมันก็แห้งจาง
พอดีเผื่อเฮากัดกับปี
เมื่อสิขัว
ชิมเบิ่ง
ใครสิมากัดกับปีแล้วมันคุยอัน
ปลาแดก
<laughs> คือ
ชิมเบิ่ง
เสียมังแม่บ่เสือเสียหมามันก่อน
ใช่
สติพอดีซีมพี่น้อง
มาเสียน้ำกันสวยเดียว นี่ขนาดจัง ประเด็กคือว่า
คือบานใช่ปะ
จางน้อยหนึ่ง
กลัวประเด็กใส่อีก
จางน้อยหนึ่งเพื่อใส่ตอน
แล้วก็บ่เพชรเด้อ
บอเพชรพอดีแหละเอากิน
ก็ดีว่า
คอยว่า
กัดบักพริกเอา
อ่ะจางก็จางคอยว่า
เออเนาะ
เก็บบักพริกดิบ
พอดี
คนมามักเพชรเนาะ
อืม
กูก็ว่าบ่เผ็ดกับบ่
โอ้ไปเก็บบักพริกไปโซลัดเอาไม่หลายพริกดิบฮะ
จางกันนะ
แม่มันจาง
มันกินน้ำกันเฮา
เพชรเด็ก เอาเลย
เอาเอาถ้วยเอาบ่วงไปใส่โซลัด
เอาถั่วไปใส่แล้วพริก
เก็บไปได้หลายเบิด
มามากินน้ำกันนะว้าว
หั่นกัด เอาถั่วเฮาซอยจนเบิดเนาะเฮาบ่ได้ป้าไว้
เพื่อนเจ้ากินจางซ่าแต่ก็ได้มักว่าพอดี
เออเอาหลายๆเด้
ปานจ้างกว่า
อเขียวๆสีเขียว
อืม เนาะไอ้ซุปพอดีเนาะ
นี่มันกัดอันนั้นมันก็พอดีพอดีกับพอดีตอนกับพอดีคือกัน
เออพอดีเลยจะไปกินเข้มได้ เอ้าใส่ก็ใส่แล้วแต่
ตัวซะแล้วนะ
ก็ถึงเดือนนะ
บ่เผ็ดบ่บ่บ่เข้มข้นปานใดเนาะ
อ่ะ
บ่แซ่บปานใด
มาแซ่บเท่าสุดจับ
อืม บ่เข้มข้น
อยู่ใส่ข้างนอก
ท้องหนึ่งมาท้องหน่อย
ของของหวาน
ตอนนี้เฮ็ดเดี่ยวเลยเนาะ พากันแบ่งพูดทงไผ่ทงมันเนาะของมาซุกแล้วให้แต่งเอามาให้ครอบครัวเฮากิน
ไอ้ซุปเราให้แบ่งพี่น้องเอ้ยมันเกิดแล้วเราก็แบ่งปัน
แม่น ขอบใจหลายๆเนาะขอบใจทั้งแม่ทำแมงทั้งไอ้ซุก
มันเกิดไอ้ซุปแต่เราแบ่งปันพี่น้อง
เฮ็ดอยู่เฮือนเพิ่น
ขอ
เฮ็ดยามใดก็คนมือคนมือกินน้ำกัน
ขอให้หมดสูมีความสุขอิ่มแซ่บได้
ความสุขน้ำกันเนาะ
ความสุขนำกันเด้อ ได้กินก็คือว่า
อืม
เป็นสุข <laughs> ได้อิ่ม
ได้กินของแซ่บก็เป็นซุปแล้ว
อืม
กินอิ่มนอนหลับ
ไปตักสอนได้บ่
อืม ตักใส่หันได้หาตอนหัน ปลาไก่สงสัยสิได้พอ
พี่น้องตอนนี้เขาก็แบ่งเลยเนาะแต่ว่าไอ้ซุปเรายังเอาไปให้แม่ตะเภาอยู่
ไปกินที่สุดป่ะ กินกี่ยา
เสียงสิบอกน้อง
ไปยกข้าวเลย
ตีบ
ไปยัง ไปเบิ่ง
ไปไม่ปลาเอาเมื่อไปล่ะ
ไปเอาเมื่อไป
เออใช่แค่ไอ้ซุปก็ได้ เอาเมื่อเราจะมากินน้ำกัน
เอา มากินน้ำกันอีก
ไปกันเด้อบุญวะน้องเฮามาตุ
ใช่แล้วบ่ทงให้แม่เฒ่า เออ
คุณหวานมาหอบเมื่อ
หันไหนเนาะไปเบิดหัน
บุญบุญบุญวะเพื่อนไอ้ซุ
เดี๋ยวมากินเดี๋ยวหน่อย เมื่อใดก็เอามาลูก
มาเอ่อกินอิ่มแล้วก็เอาเมื่ออีกเนาะเฮา <laughs> คุ้มเป็นคุ้ม
พี่น้อง
ไปเอาเมื่อ
หอบเมื่อตะพืดตะพือเนาะ
หาแนวสอนน้ำมันน่ะ
ทายไหมไอซุกว้าวสุขสันต์วันเกิดไอซุกเด้อ ซี อี โอ คนหล่อหล่อที่สุดในโลก
เดี๋ยวที่สุดใน
บ่
รอ
หมู่บ้าน
หล่ออย่างเดียวใจดีพร้อมพี่น้องเอ้ย
ที่สุดในหมู่บ้าน <laughs> มึงเห็ดเห็ดเบสจ้ะ
บ่หล่ออย่างเดียวโอ้ในกล่องเขาเห็นนะแต่ว่าคลิปจะเห็น อ่าวันเกิดไอซุกแต่ว่าเฮาอิ่มท้องเนาะ จุ๊บหมวกวันเกิด่
โธ
โธ่เด้เค้กวันเกิดสาวตีบเค้กวันเกิดให้ไอซุก
เอามาฟัดกระจุกหัวกูนี่
เอาเทียนมาเอาเทียนมาปัก
บอกกูนี่
มาเด้อพี่น้องเฮามาเด้อ
อ่ะมีบ้ามีบ้า
พี่น้องตัดผ่ามาตอนตอนกลางคืนนะพี่น้องป้าดมีแต่คนงามๆเฮามีแนวเซอร์ไพรส์ไอ้ซุกเลยพี่น้องอย่าปากเลยไปเบิ่งว่าเซอร์ไพรส์อีหยังเพิ่นเนาะเฮาก็บ่บอกว่าน้อยอีกเนาะ
กูก็มีมีบ้า อย่าขู่ว่า
บ่ต้องบอกมัน
คำสองหวาน
เฮาหันเนาะเฮามีเซอร์ไพรส์เดี๋ยวพี่น้องไปเบิ่งกัน
คำปลอมวะ
แต่ว่าเฮาขีบถ่ายมาแต่บ้านคุณก็เลยมาตอบว่าเฮามีแนวเซอร์ไพรส์ป้าดจะมีแต่คนงามๆเป็นสาวตีให้งามเป็นพิเศษเนาะไหม
สตีแพง
งามเป็นพิเศษ
ไปไป
สวยที่สุด
ไปเพาะกันเด้อพี่น้องว่าเฮาสิเซอร์ไพรส์อีหยังไอ้ซุกเนาะ
อันนี้งานมันเกิด ซี อี โอ สักอย่างเนาะ
บาสติบาสอาสิเซอร์ไพรส์อะไรพี่สุกไปไปดูกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อืมไปค่ะ
ผมมีแนวเซอร์ไพรส์
เฮ้ยเฮ้ย
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
เดี๋ยว
Happy birthday, happy birthday.
เดี๋ยวอีกรอบนึงแป๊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 บนึงอวยพรก่อนแล้วเดี๋ยวให้อีกรอบนึงวันนี้ Happy Birthday ด้วยนะสำหรับวันเกิดวันนี้วันนี้มีเสี่ยเอกด้วยเจ้าของศูนย์ความงาม
อ่า
ดูไบบิวตี้นะคะฉีดปากเสริมดังแขนจกหำเจ้าของหลักเองโอ้ยไม่เหรอโอ้
ไอ้นี่มันขึ้นมาอีกแล้ว
อะไรน้องเนย
น้องเนยสวยนะวันเนี้ยน้องเนย
วันนี้วันเกิดน้องเนยของเราด้วยนะคะแม่ห้างมหาเสน่ห์
โอ้
วันนี้ก็ขออวยพรให้ทุกๆคนที่เกิดวันนี้นะคะมีความสุขมากมายในวันเกิดค่ะคิดสิ่งใดขอให้สมหวังสมปรารถนานะคะวันนี้เป่าเค้กแล้วอย่าลืมซื้อเสื้อของอินดี้บาร์เราด้วยนะคะมีสีขาวแล้วก็สีดำนะคะอีสักให้กูขายตลอดเลย
วันนี้
เออ
ครับผม
อ่ะ
ดูไมเดิมเลย
ค่ะวันนี้เจ้าของวันเกิดไม่ได้ทำบุญอะไรซื้อเสื้อจากอินดี้บาร์ได้เลยนะมีสีขาวกับสีดำ
ต้องต้องขอค่าคอมซะแล้วนะฮะวันนี้
S M L X L นะคะสั่งได้ไม่เอาเหรอเออไม่เอาไม่เอาเออเออเสื้อเฮียแล้วนั่งเหมือนเจ้าของห้างเลยอ่ะ Happy birthday to you ค่ะ
Happy birthday to you.
อะไรค่ะเดี๋ยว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 ขอพิเศษอีกรอบนึงให้กับน้องชายดิฉันนะคะ
พูดผิดพูดผิด อ่า
อ่าโกมินของดิฉันเอาลูกขึ้นเลยค่ะอ่ะ
Happy birthday to you.
เออเอออีกอันหนึ่งเออเออ
อ๋ออันนี้อันนี้ของเจ้าของดูไบ
เฮ้ยเฮ้ยบ้าไปไหนแล้วลูก
แต่งเลยแต่งเลย
ยัง
มีแหวนด้วยนะในดอกไม้มีแหวนด้วย
ไปไหนแล้วเว้ยลูกของโกมินอยู่ไหนแล้วเออผมมียังซ่อมให้เมื่อกี้นี่เด้เออร้อนเหรอ
บ่มี เออ
ร้อนเหรอเอาวันนี้ Happy Birthday ให้น้องชายดิฉันนะคะมีความสุขมากๆในวันเกิดนะคะคิดสิ่งใดก็ส่งมามัวแต่ทาแป้งไอ้ชิบหายไม่ได้ดูแชทดูอะไรร่ำรวยร่ำรวยแล้วกันนะ Happy birthday to you ค่ะ
มันจะต่อเชิญ
เปิดมาเลยเปิดมาเลย
กูจะเอาไว้เจ็ดวันกูจะกินแกวัน
อีกสักเพลงแล้วกันนะคะ
ขอมาล่ำก่อนครับ อ๋อ
ฮะ
อันนี้ล่ำก็เป็นเลย
บอกว่าอยากขอหมอลำ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
ไม่รู้หมอลำหมอลำแบบไหน เดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตเบรกให้ลูกค้าฟังเพลงช้าๆแล้วก็กินเบียร์ก่อนเพราะว่าตอนนี้ร้านเราไม่ได้ขายเบียร์เลยนะเจ้าของลูกค้าแน่นจะไม่กินเบียร์
เจ้าของบ้านเลย
เขาต้องนั่งพักแล้ว เขาเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวฟังเพลงช้าๆกัน
สนุกมาทางผิดแล้วพี่น้อง
ยังไงกับไล่ช่อดอกไม้ใบละแสนค่ะ
ดีใจมากดีใจมากมากเลย
เจ้า
เกิดมาไม่เคยได้เงินเจ็ดแสนห้าสิบพันกีบสักเทื่อ
เจ้าซื้อจังไร
ถ้าเห็นยัง
เจ้าเจ้าหุยว่าว่าเจ้าหุยว่าว่าข่อยสิเซอร์ไพรส์จ้ะ
เอ๊ะมึงเจ้าขี้ดาว
ไว้สุก เจ้ารู้ว่าว่าข่อยสิเซอร์ไพรส์จ้ะ
กูบ่ให้น้องปลาปอดนะ
เจ้าหุยว่าว่าข่อยสิเซอร์ไพรส์เจ้า
บ่ กูนั่งจนเมื่อยยังบ่มาเซอร์ไพรส์กูจักเทื่อ
เอ้า
ข้าวกูสิเซอร์ไพรส์มึงไหนตัวจากกูไปลอยเชียว โอ้ยถวยเจียวนังเข้ามาไอ้ซีแต่มึง
ไอ้เหี้ยไปขึ้นเขาแม่
ไปบอกพี่อุ้มแล้วบอก
แล้วจากกันว่าจะเป็นมาบ่สุก
โอ้ยเหยียดแดงแตกกันมาไปหาเนี่ย
แต่งงานกับฉันนะแต่งงานกับฉันนะ
เอามา
โย่แต่งงานกับฉันนะ
เอาไปเอาใหม่ เอาใหม่ครับกูตาย
ฉันนะมีเมียสองคน
ขายผมแน่วันหนึ่ง
เอาใหม่มาคุณแม่อีดิ เอาเลยเอา หนึ่งสอง แต่งงานกับฉันนะถ่ายคลิปลงยูทูบ
เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มาสิทางความผู้ชมเนี่ย มาทำงานเป็นยังไงที่มีซอดอกไม้ใบแสนหายดีใจอยู่บ่
ดีใจอยู่ดีใจแห้ง
บังอย่าบังแต่ตอนเมานะตอนตอนแจกว่าบังทำไมอีหยัง
จุกคือบ่ใส่ใบแสนบ่
หากูรวยก่อน ขนาดนี้เขายังเก็บของรอมดี
ดีดีดี
ยังเก็บของรอมดีเลย
ขอบใจเด้อขอบใจสาวตีสาวอาเนาะ
แต่งงานกันแล้วเถอะ
เอาไปเอาไปกูจะปฏิเสธมึงเนาะ
คลิปนี้ก็ขออภัยเด้อพี่น้องมีการสังสรรค์ปาร์ตี้กันน้อยหนึ่งเนาะเพราะว่าเป็นมื้อวันเกิดของอ้ายสุข ดนๆเฮาก็ออกมา ฮ้านเบียร์เทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์สำเร็จเนาะพี่น้องเซอร์ไพรส์ด้วยซองเงินห้าแสนกีบ สุดท้ายก็ขออวยพรให้อ้ายสุขอยู่ดีมีแรงเด้อ ร่ำรวยร่ำรวย คลิปนี้สาวอาก็สิได้จบเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม